สวัสดีครับ ท่านสมาชิก ชมรม <coughs> ในที่สุดนะครับ ผมก็ได้มีโอกาสได้เล่นเกมที่อยากเล่นมาเนิ่นนานสักทีนะครับ นั่นก็คืออ่าเจนชินไม่ใช่อ่า The Sims ครับ โอเค อ่า อันนี้อะไรนะ อ่า เรื่องราวเหรออ่ะมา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  เป็น อ่า หนุ่มสาวอ่ะ เราจะมโนว่าเรา เรา roleplay ว่าเราเป็นวัยรุ่นที่แบบออกมาใช้ชีวิตคนเดียวฮะ อะไรที่ฉันต้องการปลูกในสวนของตัวเอง แน่นอนว่าต้องกัญชา <coughs> ไม่ใช่ ผักผลไม้
Woo.
ฉันไปเยี่ยมโรงบินบ่อยแค่ไหนทุยโรงบินคืออะไรวะ
Yes, did.
โรงยิม อ่ะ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 บางโอกาสบางโอกาส
Oh,
<laughs> ตู้เย็นพังฉันควรจะทำอย่างไร
<laughs> Kuro.
แน่นอนว่าต้องซื้อใหม่ อ่า ซ่อมด้วยตัวเอง ผมเป็นคนชอบช่วยตัว
Oh, Warba Taranga.
อดีตการในดวงใจของฉันคือ เปลี่ยนคำถามเถอะเพื่อน
Ah.
ฉันไปไม่ถึงร้านขายของชำหากไม่ได้ซื้อ
Hmm.
อืม ไม่ใช่อันนี้ บ้านแบบใดที่ฉันอยากจะเข้าไปอยู่อาศัย บ้านหลังใหญ่หรูหราไม่ใช่ ไม่สำคัญหรอกเพราะฉันทำงานตลอดเวลา
Oh.
บ้านที่เหมาะสมกับครอบครัว ซึ่งครอบครัวตอนนี้คือมีเราคนเดียว
Oh, boom!
หน่อไม้จะดูดีที่สุดเมื่อ เมื่อไหนวะเฉาไตฤดูหนาว อยู่ในงานสวนเบียงบ้านในสวนของฉัน อ่า อันนี้แหละ ในตอนที่เป็นเด็กฉันอยากจะทำงาน เพื่อตัวของฉันเอง
Oh.
คืนนี้มีนัดแข่งขันสำคัญ ฉันควรจะทำอย่างไร
Mixel.
<laughs> มีนัดแข่งขันทุย แข่งขันสำคัญอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าฉันต้องไปที่บาร์แล้ว อืมสอบหยอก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 คืนนี้ไหมอ่ารถกำลังจะตกอยู่อันตรายฉันควรทำอย่างไร
Oh.
อ่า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  go undercover ว่ะ ฉันแสดงท่าทีอย่างไรเมื่อท่ามเมื่ออยู่ท่ามกลางผู้คน อ่า เอาอิงจากตัวจริงอันนี้
Ah.
ฉันคิดยังไงกับเรื่องเอเลี่ยนงั้นเหรอ พวกเขาคงเดินปะปนอยู่กับพวกเรามั้ง ไม่รู้ <laughs> อ่า ฉันไม่ได้อยากเป็นผู้ชายหรอกนะ
Board.
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
Uh huh.
ล่ำเชียวนะพ่อหนุ่ม เฮ้ ยินดีที่รู้จัก เลือกเพศ ปรับรูปลักษณ์และเลือกเสื้อผ้า ฉันได้อย่างเต็มที่เลยนะ แล้วก็อย่าลืมตั้งชื่อให้ฉันด้วยล่ะ ไม่ เดี๋ยว <laughs> อ่า ฉันควรทำอย่างไรที่จะสร้างวัยรุ่นได้ อ่า ฉันนึกออกแล้วล่ะ
Omiva. Uh-huh. I'll do. Way bo.
อ่า ที่เลือกสตอรี่เมื่อกี้ถือว่าไม่เคยเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ โอเค เอานี้ก็ได้ เอาละโห เอ่อ อันไหนดีล่ะ เอ่อ เริ่มจาก มีงี้ด้วยเหรอ ผมไม่ได้เล่นนานมันมีงี้ด้วยเหรอ
Short.
เพลงฟังสบาย เพลงป๊อป
Yazil. Oh, Muzu Favu.
เพลงหลอนไม่ ป๊อปไม่
Short.
เพลงในฤดูหนาวไม่ สี สีดำแน่นอนอยู่แล้ว สีแดง
Roy.
สีขาว
Oh.
สีเทา สีม่วง
Oh.
เอาแว่ <laughs> ภาพถ่ายชอบ
Uh-huh.
ทำอาหาร ทำสวน ออกขนม
Oh.
เล่นกีตาร์
Oh.
ออกกำลังกายอันนิดนึงน้องจะได้หุ่นดี
Uh-huh. Huh.
เล่นเกมนี่ใส่เยอะๆเลยได้ไหม
Huh. Uh.
<laughs> โอเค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 
What was that?
เราจะเล่นแบบสร้างน้องเป็นคนเดียวนะครับ แล้วก็ เราจะเล่นแบบให้น้องอยู่คนเดียวนะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยนะฮะ มันน่าจะบอกส่วนสูงได้นะว่าตอนนี้น้องสูงเท่าไหร่ <laughs> โอเค ไป ไม่มีอะไรติดค้างแล้วใช่ไหม เอ้า ก็ว่าอยู่เธอมันยังไม่ไป ลืมเรื่องอุป อุป อุปนิสัย เสร็จสักทีนะครับ น้องชื่อว่าน้องคลีนะฮะ แล้วก็นามสกุลจะเป็นเอ่อคูเลอร์ <laughs> ก็คือก็อิงมาจากชื่อช่องของผมเนี่ยแหละ ปณิธานก็จะเป็นบ้านนี้มีรักนะครับ แล้วก็ แล้วก็อุป อุปนิสัยก็จะเป็นนิสัยดี แล้วก็อ่ามีความคิดสร้างสรรค์ เอาล่ะ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ไป ไป อัดมายี่สิบแปดนาทีแล้ว เอ่อ ยังไม่ได้เล่นเลยครับ นี่เราเริ่มต้นด้วยฤดูใบไม้ ใบไม้ผลิแล้วกัน สวย เฮ้ย เมืองนี้น่าสนใจ ก็เหมือนเดิมนี่หว่า มันก็เมืองเดิมเนี่ย เคยเล่นตั้งนานแล้วมันก็มีเมืองนี้อยู่แล้ว <laughs> อ่ะ ดูเมืองอื่นบ้าง นี่จะเป็นแถบแถบไทยทราย อืม อันนี้ โห โห โล่งจัง อ่า ถ้าสร้างบ้านอยู่แถวนี้ไม่จะเงาเงาอยู่อะ โห มันมันโล่งมันมันโล่งซะจนหัวผมก็โล่งด้วยเนี่ย อ่าไม่เอา นี่จะเป็น ผมมีภาคเสริมมีไม่กี่ภาคเองตอนเนี้ย อันนี้จะเหมือนอ๋อพวกร้านขายของอันนี้มาจาก ไอ้ภาคเสริมอะไรวะ get get to ไอ้ภาคทำงานอะใช่ไหม อันนี้ภาคแวมไพร์ไม่เมืองนี้มันอย่างมืดเลยผมจะไม่มาอยู่ที่นี่แน่ๆดูดูแล้วเมืองแรกน่าจะเหมาะกับเราที่สุดนะ เอาละ ถ้าเราซื้อแต่ที่ดินเปล่าได้ปะล่ะแล้วค่อยสร้างทุยแล้วก็ให้ไปสร้างบ้านเอง มีเฟอร์นิเจอร์ ทำลาย ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ทำลายที่ดิน โอเคเอาละนะ โห นี่ นี่ก็โล่งโล่งสักกูก็โล่งด้วยแล้วเนี่ย โอเค เริ่มเริ่มเริ่มมา อ่าภาพเหตุการณ์ต่อจากนี้นะครับจะเป็นภาพในการสร้างบ้านของผมนะฮะ ถ้าเกิดสร้างแบบ แบบไม่ถูกใจใครนี่ก็ต้องขอโทษไว้ล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยว เราอย่าเพิ่งสร้างประตูสิ อืม <laughs> อืม เราจะสร้างแบบสไตล์มินิมอลแล้วกันนะฮะ แบบไม่เยอะ ไม่น้อยไม่ไม่มันก็ก็น้อยแหละ แต่แบบพยายามประหยัดพื้นที่ ให้มากที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้อะ อันนี้อยู่ใกล้ๆหน่อยแล้วทำไมมันถึงหันไปทางนู้นวะ เออ <laughs> ทำไมเมื่อกี้มันถึงหันไปทางนู้นอ่ะตอนแรกเมื่อกี้ผมคิดว่าหน้าบ้านมาอยู่ทางนั้นมันก็ไม่ใช่ดิวะ โห จากนั้นก็ประตู ประตูนี้เอาแบบธรรมดาเอาถูกไว้ก่อน คือเราต้องประหยัดตังค์ไหมเพราะว่าเรายังเป็นช่วงวัยรุ่นอ่ะมันยังทำงานแบบ ทำงานที่ยังได้เงินเยอะๆไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่าจะวางอะไรไว้ตรงไหน จริงๆก็พอมีในหัวแล้วแหละ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ อ่า ต้องมีตู้เย็นไม่งั้นเราไม่รู้จะกินอะไร พันสี่จัดไป แหม กลับเปิดบ้านเข้ามาปุ๊บก็เจอตู้เย็นเลยฮะ ผมว่ามัน <laughs> แคบๆไปนิดนึงนิดนึงขอนิดนึงนะ ขอนิดนึง อ่า นี่แหละกำลังดีกำลังดีอันเนี้ย แล้วก็ อ่า <laughs> อ่า ถ้าเกิดว่า อย่างนี้ล่ะ แล้วก็ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้เหรอ อ่ะ อ่ะ ไม่ อ่ะ ไม่ได้จริงเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เดี๋ยว เออ ผมจะทำไงกับช่องนั้นดีวะ ขยับอีกอันนึง อืม มันเปลืองพื้นที่ไปไหมเนี่ย อ่า เอาไว้แปรงฟันนะครับ <laughs> แล้วก็ กระจก อ่า เอาไว้เสริมความงามให้ตัวเอง แล้วก็ มันขาดอะไรอีกวะ ที่นอนมีแล้ว อืม ห้องน้ำ ใช่ ห้องน้ำผมจะ อ่า คืออย่าว่าอย่างนู้นเลยนะ เอา เอาไปแค่นี้ <laughs> เอา เอา เอาไปแค่นี้พอนะห้องน้ำอะ ถามว่ามันสามารถเข้าห้องน้ำเพื่อทำธุระส่วนตัวได้ไหม ผมกล้าพูดตรงนี้เลยฮะ นั่นสิมันได้ปะวะ เอาละอย่างน้อยเราขี้ได้แล้วอะตอนเนี้ย ขี้เสร็จแล้วทำไงฮะ เราต้องอาบน้ำ อืม อันนี้พอ ถูกอันนี้ก็ได้ อ่ะ มา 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 ได้ไหม เออ มันต้องได้สิวะ อืม อืม ก็โอเคนะเนี่ย เราสามารถ อ่า ก็โอเคนะ เราสามารถที่จะ <laughs> ตรงนี้ได้แล้วก็อาบน้ำได้ แค่นี้ก็พอแล้วห้องน้ำคนเราต้องการอะไรเยอะแยะ ใช่ไหม เออ เอาความจริงผมว่าแค่นี้มันก็พอแล้วอะ <laughs> หรือเงินหมื่นหนึ่งอย่างนั้นเลย มันล้นไปไหม อืมอืมอืม อ่า มันล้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 นไปล้นไป ให้เติมความสวยงามหน่อยดีกว่า เราจะทำระเบียงด้วยสักนิดหนึ่งนะฮะ กว้างไป เอ๋ แล้วก็บันได ควรป่ะวะ มันควรสร้างจริงหรือเปล่า มันจะหันตรงนี้ให้ผมทำไมล่ะเพื่อน อ่า ขึ้นบันไดแค่นี้อยากขึ้นเลยดีกว่า เออ ยกสูงหน่อยครับเผื่อน้ำท่วม <laughs> มันขาดอะไรวะ อันที่จริงผมว่ามันก็พอแล้วนะ ชีวิตคนเราอะจะต้องการอะไรเยอะแยะวะ คือมันก็เพียงพอแล้วอะ ใช่ไหม ผมมันดู มันดูอึดอัดไปว่ะ ออกออก มันดูอึดอัดไปเนาะเมื่อกี้ คนเราต้องการหน้าต่างไหมท่านผู้ชม บ้านคนเราอะมันจำเป็นต้องมีหน้าต่างไหมผมถามก่อนเถอะ อ่ะอ่ะสักหน่อยก็ได้ สีอะไรนะ ผมเอาสี อ่ะเป็นสีไม้ สีไม้ สีไม้ เป็นสีน้ำตาล พอแล้วเนี่ย คนเราจะต้องการหน้าต่างเยอะไปทำไมวะ จริง ข้างล่างจะลองด้วย เฮ้ย สวย สวย สวยเลย มันเท่าไหร่เนี่ย กู กูใส่ไปเมื่อกี้มันคือมันเท่าไหร่นะไหม <laughs> ภายในบ้าน เอาวอลเปเปอร์เป็น เอ่อ เราเป็นวัยรุ่นใช่ไหม เราต้องการแบบ อะไรที่มัน ไม่ฮารุฮารามากเท่าไหร่ แล้วก็ เอ่อ ไม่ฮารุฮาราที่ว่าเนี่ย คือ <laughs> ไม่อะ มันดูหม่นๆไปเมื่อกี้ อืม เฮ้ย ก็โอเคนะ อืม ห้องน้ำด้วย อืม แล้วก็ พื้น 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 พื้นเอาเป็น อันนี้สี่บาท นี่ก็สี่บาท กูเอาอันนี้ก็ได้ถ้าอย่างนั้นน่ะ สวยกว่าเยอะ ห้องน้ำ ห้องน้ำเอาเป็นให้มันเหมาะกับห้องน้ำหน่อย อย่างเช่น อ่า เหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีก อืม ครัวมันดูร้อนๆไปไหม ครัวเนี่ยมันควรจะมีอะไรอีกนอกจากนี้ มันควรจะมี ไมโครเวฟไหม อ่า อ่า ไมโครเวฟ พันเก้า อ่า แค่นี้พอ <laughs> อ่ะ เอาแค่นี้นะ เฮ้ย เดี๋ยว มันสามารถ เออ เพราะว่าผมคิดว่าจะเว้นตรงนี้ไว้ทำอาหารนะฮะ มันจะมีบางอาหารบางที่ที่มันต้องใช้พื้นที่ว่างด้วย อาหารบางที่หรือว่าอาหารบางอย่าง เออ ข้างนอก ลืมดูข้างนอก ข้างนอกกับข้างในมันควรจะแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน ครับทุกคน บ้านเราเป็นไม้ไหม เนี่ยเฮ้ยสีนี้ก็โอเคนะ เฮ้ยได้เลยอะมันไม่ใช่แค่โอเคคือมันได้เลยเว้ย เนี่ยมันดูดีแล้วอะทำไมมันสีแตกต่างวะ เดี๋ยวอ๋อ มันขาดอะไรอีก คือจำเป็นไหม ลองดูก่อนมันจำเป็นไหมอันเนี้ย นอกจากมันจะไม่จะอ่ะมันใส่ได้ด้วย อ่าใส่ใส่ใส่สักอันหนึ่งสักอันหนึ่ง สักอันหนึ่ง มันชิดไปปะวะ ผมสามารถใส่ตรงนี้ได้ปะล่ะ เอา เอาเอาได้ก็ได้อะเอาได้ก็ได้ โอเค อ่าเฮ้ยมันดูดีเหมือนกันนะถ้าไปเล่น มันดูดีเลยอะ ข้างบนแหละ ทุกคนบ้านคนเราอะมันจำเป็นต้องมีหลังคาไหมผมถามก่อน มันจำเป็นมากน้อยแค่ไหนสำหรับหลังคา เพื่อต่อเติมในอนาคต เอาแบบเนียนๆไหมเอาแบบ แซงว่าเป็นหลังคาแต่ที่ไหนได้ แต่ที่ไหนได้ ไม่ได้อะ ได้สิวะ มันจะไม่ได้ได้ยังไง แซงว่าเป็นหลังคา <laughs> เออ แล้วก็ ปูพื้นด้วย เนี่ย เนียน ทำอะไรลงไปวะเนี่ย พอแล้วเนี่ย ตังเหลือ เก้าพัน เอาไว้ใช้ชีวิต เอาละครับบ้านน้องคีเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวเขาไปสำรวจตัวบ้านหน่อยฮะ โอเค มาถึงไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงสสสสมัครงานยังไงวะ ถ้าเราไม่ผิดวัยรุ่นมันจะสามารถทำงานแบบ ทำงานแบบ พาร์ทไทม์อะ ใช่ไหม ถ้าเราไม่ผิดนะแต่ถ้าเราผิดก็นี่ก็คือเราผิด เดี๋ยวลืมสิ่งอีก ไม่เป็นไร ด้วยความเป็นวัยรุ่นนะนะ อืม นี่ก็โอเคนะ ชงกาแฟ เฮ้ย ก็โอเค หยุดวันอาทิตย์กับเสาร์ เอาไอ้เหี้ยมาชนกับวันเรียนกูทำไมเนี่ย หยุดอาทิตย์กับจันทร์ พี่เลี้ยงเด็กดีไหม อันนี้ก็ได้ โอเคโอเคคือ ถ้าจะไม่ผิดเกมนี้มันทำงานแบบได้เงินวันต่อวันใช่ไหม ก็วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เนี่ยเราก็ทำงานแล้วก็ได้เงิน อ่า นี่อะไรอ่ะ อ๋อไม่มี โอเค อันนี้แหละ แล้วก็เราจะไปเรียนวัน เอ้ย เราจะไปวันจันทร์แล้ววันนี้วันอาทิตย์ ซึ่งไม่มีอะไรทำฮะ และเกมนี้ถ้ายังอยู่ในช่วงเรียนเว้ย มันจะต้อง ทำการบ้าน ผมอัดมากี่นาทีแล้วเนี่ย นั่นใครอ่ะ เดี๋ยวสักพักมันจะมีคนมาหาหาที่บ้านเราหรือเปล่า ทำความรู้จักอะไรเงี้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมว่าจะสร้างสิ่งหนึ่ง <laughs> บ้านบ้านเรายังไม่มีไฟ โอ้โห อยู่กันมืดๆเลยเนี่ย เอาขอแบบเล็กๆ มินิมอล มินิมอลพอ เออ สักกลางห้อง สัก อันนี้กลาง ช่างมันเถอะ อันนี้ขอเป็นแบบไฟติดได้ไหม โอเค สูงๆไว้จะได้ทั่วถึง อ่า เนี้ยโอเคละ เป็นไงทุกคน มาดูภาครวมกันดีกว่า ภาค ภาคอะไรวะ ภาพรวมกันดีกว่า เนี่ย บ้านสไตล์มินิมอล ตั้งกลาง <laughs> พื้นที่ที่โคตรกว้าง <laughs> อนาคตเดี๋ยวก็ขยายไง เออ ก็โอเคนะ เป็นครับ skill การ สร้างบ้านของผม โอเคเลยเนี่ยเนี่ย ตังเหลือ เก้าพัน กว่าๆ เอาไว้ใช้ชีวิตพวกซื้อของกินอะไรเงี้ย เดี๋ยว เออ โอเค ผมขอไอ้ตัด part นี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ อย่ามาแต่ยาวเกินไป มาดูกันว่าในอนาคตน้องจะไปได้ถึงไหน แล้วก็จะทำงานอะไรในอนาคตนะ แต่น่าจะอีกนาน เพราะว่าก่อนจะเรียนก่อนจะเรียนเนี่ย ผมจะบอกว่ามันจะดูตรงนี้ ถ้าหลอดตรงนี้เต็มนะครับ มันก็เป็นวัยหนุ่มสาวเนี่ยก็จะเริ่มทำงานที่มันได้เงินเยอะๆแล้ว แล้วก็คือไม่ต้องไปเรียนแล้ว แล้วตอนนี้คือผมไม่มีภาคมหาลัยไง ก็คือเลยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ไป คือก็เลยไม่ได้ไปเรียนมหาลัย เอาไว้ติดตามชีวิตของน้องควีใน ตอนต่อไปถ้าชอบก็บอกด้วยนะครับ หรืออยากให้ปรับปรุงอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับ พยายามจะเล่นเกมนี้ให้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนที่ชอบเล่นเกมแนวนี้ด้วย แล้วก็อะไรมันอยู่หน้าบ้านผมเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย โอเค เอาเป็นว่าผมขอตัดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบายนะครับ วิคลิปนี้น่าจะลงตอนคืนแหละ เพราะงั้นฝันดีนะครับ บ๊ายบาย วิมีคนเอาของมาให้เราด้วย